ก็ร้อยไหมไปเลยสิขอนแก่นจัดเต็มวันนี้เราอยู่ที่ เอ็ม ดี Clinic เหตุเกิดจากเพื่อนแอดมินบ่นกับแฟนว่าหน้าเริ่มมีรอยหย่อนคล้อยอยากให้มันกระชับแฟนหนุ่มนางก็ไม่รอช้านะคะ ตามใจสุดๆ บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปร้อยไหมเลย แล้วจะรออะไรล่ะ ก็จูงมือไป เอ็ม ดี Clinic เลยค่ะ คลินิกอยู่ที่ตลาดต้นตาลหลังโซนอาหารแถวสนามบอลสังเกตร้านคินดาบูตะก็ได้นะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลย เข้ามาถึงพี่ทีมงานก็ต้อนรับอย่างดีตอบทุกคำถามที่สงสัยน่ารักมากๆเลย พี่เขาก็เริ่มแนะนำนะคะ ว่าควรทำตัวไหนที่จะทำวันนี้คือไหมล็อกแปดมิติสี่เส้นนะคะ ก่อนทำก็จะมีการสอบถามเกี่ยวกับโรคประจำตัวนะคะ รวมถึงยาที่แพ้ก่อนด้วยนะคะ ว่าแล้วก็เริ่มกันเลย เพื่อนแอดก็ขึ้นเตียงวัดความดันนะคะ ตื่นเต้นนิดนึงเพิ่งทำครั้งแรกค่ะ เริ่มต้นด้วยการทายาชานะคะ แล้วก็รอคุณหมอค่ะ ระหว่างนี้นะคะแอดมินแอบถามแฟนเพื่อนมาค่ะ ว่าทำไมเลือกที่นี่นางบอกว่าหาข้อมูลมาแล้วที่นี่ยืนหนึ่งเรื่องร้อยไหมมีทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญและมากประสบการณ์ทีมงานก็มีคุณภาพได้มาตรฐานมั่นใจปลอดภัยดูแลเคสต่อเคสเลย คุณหมอสุดสวยก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มร้อยไหมกันเลย คุณหมอก็บอกให้เพื่อนแอดนอนสบายๆเลยนะคะ เหมือนจะใช้เวลาเยอะแต่จริงๆแค่แป๊บเดียวเองนะคะ อาจจะดูน่าหวาดเสียวไปหน่อยแต่แอดถามเพื่อนมาแล้ว เพื่อนบอกว่าแทบไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากๆ คุณหมอก็จะทำการร้อยทั้งหมด สี่ เส้นนะคะ ข้างละ สอง เส้น ก็จะได้ไหมล็อกแปดมิติ สี่ เส้นนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษห้ามพลาด ราคาเพียง สองพัน บาทจากปกติ สองพันเก้าร้อย บาท มีจำนวนจำกัดนะ หลังจากร้อยไหมเสร็จคุณหมอก็จะตรวจความเรียบร้อยนะคะทำความสะอาดปิดแผลก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ลงมารับยาแล้วนะ พี่เจ้าหน้าที่ก็แจ้งเกี่ยวกับเรื่องยาที่จะต้องทานนะคะ รวมถึงขั้นตอนการดูแลรักษาแผล ซึ่งจะมีการ follow up หลังจากนี้ด้วยนะคะ คลินิกจะเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง หนึ่งทุ่มครึ่ง ใครที่สนใจสามารถสอบถามก่อนได้นะคะ ร้อยไหมก็จะมีระยะเวลารอประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ ไหมก็จะเข้าที่ได้ผลสมใจอยากเขาละค่ะ ใครที่กำลังสนใจเรื่องร้อยไหมแอดมินแนะนำ เอ็ม ดี Clinic เลยค่ะ